ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการเล่นเพลงฟ้าของ Tattoo Colour นะครับ ก็สำหรับเพลงนี้ก็จะมีอยู่ ท่อนที่เป็น intro ท่อนแรกนะครับ แล้วก็ท่อนโซโล่ แล้วก็ท่อนที่เป็นเมโลดี้ที่อยู่ในเพลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่อนแรกกันนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูกันครับ นะครับสำหรับท่อนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช้าๆกันนะครับใน ท่อนแรกก็คือจะจับที่ช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 ครับ ก็คือเป็นเหมือนคอร์ด A ครับ แล้วก็ดีดลงทั้งหมดครับ ก็คือ 1 กับ 2 เส้นที่ 3 กับ 4ในแท็บจะเขียน 1200 นะครับ ก็จะดีดลง แล้วก็เล่นที่สายที่ 2 ครับ สายเปล่าเส้นที่ 2 แล้วก็ 1 ครับ ช่องที่ 1 สายที่ 2 แล้วก็ 2แล้วก็ดีด 2 ทั้งหมดครับ ช่องที่2 3 เส้นครับ ช่องที่ 2 ดีดลงครับ แล้วก็สายเปล่า 0 เส้นที่ 1 แล้วก็สายเปล่าเส้นที่ 2 แล้วก็สไลด์จาก 2 ไป 4 ครับ แล้วก็จับ 3 เส้นครับ ช่องที่ 4 ครับ 3 เส้น แล้วก็ดีดลง พอเล่นรวมกันนะครับ ก็จะเป็น ดูท่อนต่อไปนะครับ ก็จะจับ A ครับ ก็คือ 1 กับ2นะครับ แล้วก็จะมี 2 กับ 2 และช่องที่ 4 ครับ ก็จะเป็น 1 กับ2นะก็จะเป็น 2 แล้วก็ 4 แล้วก็จับ B minor ครับ แล้วก็ 2 กับ 4 ครับ แล้วก็ 5 แล้วก็4 ทั้งหมดครับ ช่องที่ 3 แล้วก็จับที่1 2 1พอเล่นรวมกันก็จะเป็น เดี๋ยวดูรวมทั้งหมดนะครับ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นท่อนที่โซโล่นะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับจะเป็น นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูในแต่ละท่อนกันช้าๆนะครับ ก็จะเป็นเล่นที่ช่องที่ 7 นะครับ ก็จะเป็น 7 แล้วก็7 hammer มาที่ 9 ครับ เส้นที่ 2 แล้วก็ 5 ก็จะเป็น แล้วก็3 hammer มาที่ 5 แล้วก็ 3 เส้นที่ 1 แล้วก็ 5 เส้นที่ 1 7 แล้วก็ 8 เส้นที่ 2พอเล่นรวมกันนะครับ ก็จะเป็น แล้วก็ท่อนถัดไปแล้วก็จะสไลด์นะครับ ดูช้าๆนะครับ ก็จะเป็นสไลด์จาก 4 มา 6 นะครับ 5 7 แล้ว 9 แล้วก็ 7 เส้นที่ 1 แล้วก็ 9 เส้นที่ 2 แล้วก็สไลด์จาก 4 มา 6 ก็จะเป็น แล้วก็ 5 แล้วก็สไลด์จาก 7 ไป 9 แล้วก็ 7พอเล่นรวมกันก็จะเป็นดูช้าๆนะครับ แล้วก็จะเล่นคอร์ดนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น A 2 4ในท่อนนี้ก็จะเล่นเป็นจาก 4 มา 6 ครับ เส้นที่ 3 hammer นะครับ ในแท็บจะเขียนทำตัว H ก็ 4 มา 6 นะครับ hammer มา แล้วก็ 4 แล้วก็ 6 เส้นที่ 4 แล้วก็ hammer มาเส้นนะ 4 กับ 6 ครับ แล้วก็ 4 แล้วก็ 6 แล้วก็ 4 ครับ แล้วก็ hammer จาก 4 มา 6 พอเล่นรวมกันก็จะเป็น ครับ ก็จะเป็นเท่านี้ พอเล่นรวมกันนะก็จะเป็น แล้วท่อนต่อไปก็จะเป็น เราก็จะเล่นเหมือนเดิมครับ เล่นเหมือนท่อนแรกที่เราเล่นเมื่อกี้ก็จะเป็นเล่นที่ช่องที่ 7 นะครับ ก็จะเป็น 7 แล้วก็7 hammer มาที่ 9 ครับ เส้นที่ 2 แล้วก็ 5 ก็จะเป็น แล้วก็3 hammer มาที่ 5 แล้วก็ 3 เส้นที่ 1 แล้วก็ 5 เส้นที่ 1 7 แล้วก็ 8 เส้นที่ 2 แล้วก็สไลด์จาก 2 มา 4 ในเส้นที่ 3 ครับ แล้วก็ 3 เส้นที่ 2 แล้วก็ 5 จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ 7 แล้วก็ 7 มา 9 hammer ครับ เส้นที่ 2 แล้วก็ 5 แล้วก็สไลด์จาก 4 มา 6 ครับ พอเล่นรวมกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเล่นคอร์ดนะครับ ก็จะเป็น จะมีท่อนที่บอกว่าเป็นเมโลดี้ในคอร์ดนะครับ ก็จะเป็นตีแบบนี้นะครับ อยู่ลงลงลงต้องทนไว้ลงลงลงแบบนี้ จะ ทนเท่าไร ลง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  ทนลงลงลง สำหรับเมโลดี้ก็จะเป็น 6 6 มา 4 แล้วก็ 6 สไลด์ขึ้น แล้วก็ 6 แล้วก็ hammer จาก 4 มา 6 แล้วก็ 4 แล้วก็ 4 แล้วก็สายเปล่าเส้นที่ 2 แล้วก็จับ B minor พอเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น กับอีกท่อนหนึ่งก็จะเป็นใช้การสไลด์แทนนะครับ ก็จะเหมือนกันก็จะเป็น 6 4 แล้วก็สไลด์จาก 6 ไป 8 นะครับ แล้วก็ 6 แล้วก็ 4 มา 6 แล้วก็ 4 แล้วก็ 4 แล้วก็สายเปล่า แล้วก็จับ B minor พอเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ พอเล่นรวมกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นตั้งแต่ท่อนแรกให้ดูอีกครั้งนึงตั้งแต่โซโล่นะครับก็จะเป็น ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูท่อนโซโล่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็น ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ลองฝึกกันดูนะครับ สวัสดีครับ